วิถีชีวิตชาวบ้าน มาสอนฮวกค่ะมื้อนี้มาสอนฮวกปุ่น พิกัดอยู่ในโคกสนามบินค่ะพี่น้องค่ะ บวกกลางโคกเป็นบวกของทหารแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่แพงบ่หวงบ่ห้าม ค่ะ ตัวนี้ เขากำลังมาลองฮวกค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้แน่แล้วล่ะเอาใส่วิ่งสอนเดา อันนี้ได้ซ้ำนี่ มึงเจ้านี่ดูบัดนี่ มานำกันสามสี่คนโอ้เจ้านี่ได้หลายแล้วฮัน อันนี้ซุ่มนี่ใส่วิ่ง ค่ะมีแต่หัวกบ ส่วนมากสิเป็นหัวกบเดี๋ยวเราไปเบิ้งค่ะพี่น้องกำลังลองแงงอยู่พุ่น มาลุ้นน้ำกันค่ะ พิกัดโคกสนามบินพอกันกับช่องคนน้ำพอง Channel แล้วค่ะมื้อนี้ค่ะหาอยากให้กินวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหวกธรรมชาติเด้อค่ะ เป็นหวกธรรมชาติทำ บ่ได้บ่ได้ลองบ่ได้ไอ้บ่ได้เลี้ยงค่ะ มีตั้งแต่น้ำ อืมมีแต่น้ำ ดูเบิ่งดูในถังนี่ดูเพิ่นสอน ได้บ่จ้า
เอามาเอาเอานั่นมาใส่
นี่ก็ได้หลายแล้วเนี่ย
ลงไป
เอาถุงมาใส่แม่ยาย มาเบิ่งดูได้บ่ มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องอันนี้เป็นลองแงง ลองแงงได้บ่
ไม่ไหน ไม่ต้องบอกว่าเล่นพาแล้ว พาพาไปแล้วสามรอบ
งาม คักละ
เบิ่งดูได้ใส่ก็ได้ยกขึ้นเบิ่งดูได้บ่
เดี๋ยวเก็บถุง
มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นน้ำกัน วิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินค่ะ โอ้ยอันนี้เป็นหัวกบด้วยค่ะนี่ หัวกบ
ตลาดเถา
หัวกบกับแมงข้าวสารโอ้ยคุณแมงข้าวสารแมงขีดเต้าคุณแมงข้าวสารบินออกหมดแล้ว
เขาจะมาเบิ่งเจ้าบ่ล่ะเขาสิว่าว่ามาสอนน้ำแนวสิสิว่าว่าสิ
มือ มึงดู บาทละซ้ำนี่ละค่ะหาเจ็บหาเล่มเนาะค่ะเนาะ
นู่นน่ะ ไปกันน่ะ
มา
โอ้กินหยัง
แก่ดี
มาซ้อนค่ะ
นี่กินแมงข้าวสารติ กินแมงข้าวสารดิบก็กินให้นี่บาทนี่ตายซื่อๆ
มา ลงมาสอนไปพี่
เป็นบวกบวกบักใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่ค่ะบวกใหญ่อยู่
ไม่ใช่ล่ะ
สอนอ้อมไปนะ
ค่ะ บวกธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ
คุณลงไปนั่งเจ้า
มันกำลังลองอยู่กัน ลองเบิ่งดู
ไปไปไว้เด้อไปไว้บ่ได้เด้อ
มันมันไปไว้บ่ได้มันมึน ค่ะพี่น้องค่ะก็จะมีแต่ลูกฤดูกาลนี่แหละค่ะฝนตกนี่แหละ ฝนตกไหมจักหน่อยกับบ่มีจักหน่อยกับบ่มีแล้วค่ะกันนี้หมดแล้ว ก็สิมีแต่ช่วงนี้แหละ กับตัวใดหน่อยเฮาก็ปล่อยมันตัวใดใหญ่เฮาจังคอยเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ ตัวใดหน่อยเฮาก็ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ กับจักหน่อยนี่ก็บ่สอนเด้ค่ะจักหน่อยก็เป็นขาหนีหมดแล้วก็สิบ่มีหยังก็สิมีแต่น้ำธรรมดา บ่มีแมงบ่มีฮวกมันเถาะสิเป็นแต่พวกแมงข้าวสารแมงหยัง เบิ่งดูบาดนี้มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องมันถือกบ่บาดนี้ บาทสุดท้ายบาทที่สาม
พาว่าบัตรที่สามเลยบัตร เจ้าจักบัตรเลย
บาท บาทที่สามบาทที่สี่บาทนี้ไปบาทที่สี่บนบาทที่สาม
เป็นแต่มันอยู่ได้หรอ
น้ำของมัน น้ำของวิงโอ้บาทนี้ก็ถือกอยู่เด้ค่ะ เบิ่งส่ง มันหักมีแต่น้ำ ปลดน้ำออกซะก่อนค่ะพี่น้องปลดน้ำออกซะก่อนมีแต่น้ำเล็บแมว มันเป็นปลาธรรมชาติเลยค่ะนี่มีตั้งแต่ปลาเพกเป็นหนองอยู่กลางป่า
น้ำพัดมาเขาถิ่มกับรอ
จักแล้ว
เอาหยมออกไหม มันก็ถือซ้ำนี่ละ
มันก็ถืออยู่เรียงมาน่ะมัน
ถือกอยู่มันหักมีแต่น้ำ
หนาม แต่ว่า เนี่ยมันบ่มีหญ้าเนาะมันแล่นไว
อืมมันแลนไว้มันยางไว้บ่ไรยางไว้ก็สิล่ม
อืม
เอาเห็นโตมันอยู่มันก็แล่นหวด
หมุนใช้กล้องก็ ไม่ไทยคักไทยเนี่ยอะไร
ใต้
เออเออใหญ่
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
พุ่น
หาอยากหากินวิถีชาวบ้านเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวบ้านคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออพ่อพ่อสอน อ๋อ
รดน้ำออกมาเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ